วิธีหยุดเสียงในหัวที่คอยขวางความรวยของคุณ เคยเป็นไหมคะ ปากบอกว่าฉันรวย แต่ใจแอบเถียงว่าจะเอาที่ไหนมา ถ้าคุณยังมีเสียงนี้อยู่ กฎแรงดึงดูดจะไม่มีวันทำงานค่ะ เหตุผล เพราะจิตใต้สำนึกของคุณกำลังทำหน้าที่ ปกป้อง คุณจากความผิดหวังค่ะ ยิ่งคุณพยายามโกหกตัวเองว่ารวย ทั้งที่ตัวเลขในบัญชียังเท่าเดิม จิตจะเกิดแรงต้านทันที เทคนิคการแก้ไข เทคนิคง่ายๆที่ใช้หยุดเสียงลบ คือ การใช้คำเชื่อมค่ะ แทนที่จะพูดว่า ฉันรวยมหาศาล แล้วใจเถียงให้เปลี่ยนเป็น ฉันกำลังเรียนรู้ วิธีสร้างความมั่งคั่ง และตอนนี้ โอกาสใหม่ๆกำลังเดินทางมาหาฉันคำว่ากำลังเรียนรู้จะช่วยลดแรงต้านในใจ และทำให้สมองยอมรับ ความเป็นไปได้ใหม่ๆทันทีค่ะ สรุปกระตุ้นและการมีส่วนร่วม call to action ลองเปลี่ยนประโยคดูนะคะ แล้วความรู้สึกคุณจะเบาสบายขึ้น ใครอยากได้ประโยคโปรแกรมจิตแบบไร้แรงต้านเฉพาะด้านไหน พิมพ์ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กด subscribe ขอบคุณค่ะ